บูรพคณาจารย์ ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยไชยา กายจิตหัวมือเท้าเข่าศอกล้วนอันตราย แฝงด้วยพิษร้ายไว้ต่อตีศัตรู
ท่านกอบกู้ต่อสู้เพื่อเอกราชพิชัยยุทธสามารถไทยทั้งชาติต่างรู้ขอคำนบเคารพบรมครูท่านสถิตยังอยู่ในดวงจิตศิษย์ทุกคน ท่านเดินทางมายังเมืองสุราสิ้นเสร็จกิจรักษาชาติอุทิศตนเพื่อศาสนา
ชนะบนเวทีมาแล้วเขาก็อยากการศึกษาถึงที่สุด นะครับ ครับ มวยเรามีย่อสูงย่อต่ำครบนะครับไม่ว่ากันนะครับคนไม่เคยเห็นลายก็บอกเฮ้ยทำไมมวยเป็นอย่างนี้มวยโบราณคือกระบี่กระบองนะครับการใช้คล่องแคล่วว่องไวสวยงามนะครับมุมสวยงามมากครับผมต่อยทุกจุดได้ใครเคยขาต่อยได้หมดไม่จำเป็นจะต้องไปต่อยหน้าเดียวนะครับมวยโบราณต่อยยันหน้าแข้งและตะตุ่มนะครับและปลายเท้า นะครับ ครับสวยงามครับ มันลายนั้นมวยไชยาบอกแล้วมีโครงสร้างแต่ลายนั้น ลายมวยนั้นจะเอกลักษณ์เฉพาะตนโดดเด่นเฉพาะตนนะครับ ตบมือได้สวยแค่ตบมือ นะครับเป็นน้องที่ไฟแรงครับทางเหนือศิษย์พี่ยิ่งก็สอนไว้เนี่ยลายนี้ต้องเล่นกับมันมันเป็นลายที่คมกล้อสวยงามมากนะครับกำลังจะดีกำลังขาต้องดีเพราะเราบอกส่วนมวยเรามีย่อ ย่อสามระดับแล้วกลิ้งนอนต่างหาก ย่อ กลางย่อขาหน้าหนามพื้นและย่อนั่งและลากหางและนอนลงนี่เขาเล่นได้เพราะกำลังขาถึงแล้วเมื่อก่อนเราเล่นไหวนี่ไม่ไหวแล้วห้าสิบกว่านะครับ ลายเนี้ยนะครับดีมาก กับลายล้มนี่คือล้มไม่ได้ไม่ล้มไม่ได้ล้มเองล้มนะครับอันนี้แกล้งล้ม เป็นกระหัวฟาดพื้นล้มอันนี้คือล้มข้างไชยาการไชยาล้มข้างต้องป้องกันตัวได้ไม่หัวจะฟาด สวยมาก